เช็คด่วนรัฐแจกเงิน คนละ หนึ่งพัน บาทกดเงินสดได้ เงินอะไรใครได้บ้าง แจกวันไหน แจกจริงหรือไม่ดูด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ชาวเน็ตแชร์ รัฐแจกเงินโบนัส หนึ่งพัน บาท เข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน เป็นของขวัญปีใหม่ ล่าสุดกรมบัญชีกลางตอบแล้วดังนี้ ตามที่ได้มีคลิปวิดีโอในสื่อออนไลน์ต่างๆ ในประเด็นเรื่องรัฐแจกเงินปีใหม่ หนึ่งพัน บาท สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมได้ตรวจสอบข้อเท็จจริง โดยกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังพบว่า ข่าวที่ปรากฏดังกล่าวเป็นข้อมูลเท็จเป็นข่าวปลอม จากคลิปวิดีโอที่ระบุว่า รัฐบาลแจกของขวัญปีใหม่ให้แก่ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ด้วยการแจกเงิน หนึ่งพัน บาทนั้น ทางกรมบัญชีกลางได้ชี้แจงว่า ปัจจุบันรัฐบาลยังไม่มีนโยบาย และยังไม่มีการพิจารณาถึงเรื่องดังกล่าว จึงขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อ หรือทำการลงทะเบียนเพื่อรับเงิน เพราะอาจเป็นลิงก์ปลอมที่มิจฉาชีพสร้างขึ้นมาเพื่อขโมยข้อมูลส่วนตัว ดังนั้นขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อ และขอความร่วมมือไม่ส่งหรือแชร์ข้อมูลดังกล่าวต่อในช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ ทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารจากกรมบัญชีกลางได้อย่างถูกต้อง หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ call center กรมบัญชีกลาง ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ ในวันและเวลาราชการ บทสรุปของเรื่องนี้คือ ปัจจุบันรัฐบาลยังไม่มีนโยบาย และยังไม่มีการพิจารณาถึงเรื่องแจกเงิน หนึ่งพัน บาท เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้แก่ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนค่ะ สำหรับคลิปนี้ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ